ชื่อเรื่อง รักในเงามืด ในเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีและอันตรายแอนนาเป็นหญิงสาวที่เติบโตมาในย่านคนจนเธอทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารเล็กๆ แต่ทุกคืนเธอฝันถึงชีวิตที่ดีกว่านี้ วันหนึ่งในขณะที่แอนนากำลังทำงานมีชายหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาในร้านเขาชื่อว่าลูคัสเป็นนักธุรกิจหนุ่มหล่อผู้มีเสน่ห์แต่ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังของเขาคือหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่มีอิทธิพลมากที่สุดในเมือง แอนนาสังเกตเห็นลูคัสทันทีเขามีบางอย่างที่ดึงดูดใจเธออย่างประหลาด และในไม่ช้าเขาก็เริ่มสนใจในตัวเธอเช่นกันหลังจากการพบกันไม่กี่ครั้งลูคัสเริ่มรู้สึกถึงความบริสุทธิ์และความจริงใจของแอนนาซึ่งแตกต่างจากผู้หญิงที่เขาเคยพบเจอ ลูคัสพยายามปกป้องแอนนาจากอันตรายที่อยู่รอบตัวเขาแต่เธอกลับตกอยู่ในอันตรายเมื่อศัตรูของเขารู้ว่าเธอคือคนสำคัญของลูคัสการปะทะกันระหว่างแก๊งมาเฟียเริ่มรุนแรงขึ้นและแอนนาก็พบว่าตัวเองต้องตัดสินใจว่าจะยอมรับชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความตายหรือจะทิ้งลูคัสและกลับไปใช้ชีวิตธรรมดา ในที่สุดแอนนาเลือกที่จะยืนอยู่เคียงข้างลูคัสทั้งสองคนร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรคและความรักของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งที่ต้องเผชิญกับอันตราย